วันนี้นะครับก็ได้มุมชิลนะครับสำหรับนั่งจิบกาแฟและสับปะรดสีหรือว่านั่งเม้ามอยกันหน้าร้านหมูกระทะกันนะครับ นี่ครับอุปกรณ์เราก็ซื้อมาเองประกอบเองนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ขั้นตอนกว่าจะมาเป็นมุมชิลแบบนี้นะครับ ต้องทำอะไรกันบ้างก่อนอื่นนะครับ ก็มาปรับพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรกๆหน่อยนะครับ มีต้นไม้นะครับที่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ ด้านหน้าของตรงที่กินหมูกระทะกันนะครับ ก็จะมีตอไม้นะครับ ต้นหนานเฉาเว่ยนะครับ กอหนึ่งด้วยนะครับ เราก็จะจัดการนะครับ เคลียร์พื้นที่ออกให้ไม่รกนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะตั้ง เต็นท์เป็น flysheet นะครับ ตั้ง flysheet ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะนำโต๊ะเก้าอี้ปิกนิกมาวางไว้เป็นมุมชิลตรงนี้นะครับ ก็จะทำการ ขุดนะครับ จัดการเอาเง่าของต้นหนานเฉาเว่ยนะครับ ออกไปนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรแต่ว่าเราปลูกไว้เราก็ไม่กล้ากินนะครับ ก็จะขุดทิ้งออกไปอ่าแล้วก็เคลียร์นะครับ เคลียร์พื้นที่ออกไปให้หมดปรับที่ให้เสมอกันนะครับ ใช้จอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นการได้ออกกำลังกาย อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็เหงื่อออกเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เผาผลาญอาหารนะครับใน ช่วงวันหยุดนะครับ เพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ ก็หาเรื่องที่จะได้ทำงานนะครับ เพื่อเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายนะครับ เพราะน้ำหนักก็เยอะนะครับในตอนนี้ นะครับ แล้วก็ขุดนะครับ ถากนะครับ ต้นหญ้าต้นไม้ออกไปนะครับ เพื่อปรับพื้นที่นะครับ เตรียมที่จะทำเป็นมุมชิลนะครับ ก็ ร้อนนะครับอากาศอ่ะ เราจะถึงขั้นตอนเอาเง่าของหนานเฉาเว่ยออกนะครับ ก็มีขวานนะครับ มาฟันคนเง่าคนต้นเลยนะครับ ออกไป ง่ายมากเลยครับทุกคน จัดการด้วยขวานนะครับ ด้ามขวาน โอเค แล้วเราก็จะ เกลี่ยนะครับ ออกไปโยนออกไปนะครับ ออกไปไว้ข้างนอกพื้นที่ปรับพื้นที่ให้มันเรียบนะครับ อ่ะนี้เราก็ได้ flysheet มาแล้ว อันนี้สั่งมานานแล้วนะครับ ไม่ได้เอามาใช้สักทีก็เลยหาเรื่องที่จะเอามาใช้นะครับ ก็จะมาทำมุมตรงนี้เป็นมุมชิวๆนะครับ ก็จะรวบรัดเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่ตั้งเสาแล้วก็ ตั้งตีสมอนะครับแล้วแล้วก็ทำมุมทั้งหลายนะครับ เพราะว่ามีเวลาน้อยนะครับ ก็เลย อ่าเนี่ยครับ อุปกรณ์ที่สั่งมามันก็จะได้เสาแล้วก็ได้ ผ้าฟลายชีตมานะครับ อย่างนี้ก็ไปประกอบ ทำง่ายๆครับทุกคนครับ เหมือนค่ายลูกเสือเลยนะครับทำอ่านี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อ่าลองหัดทำครั้งแรกนะครับ ก็ ตอนแรกก็ดู ดูในคลิปวิดีโอที่เขาสอนทำก่อนนะครับ แล้วก็มาลองทำดูนะครับ อาจจะไม่มืออาชีพเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ตรงหน้าหมูกระทะเลยทุกคนเห็นไหมครับ นี่ครับเผื่อลูกค้านะครับจะมานั่งชิลตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะมานั่ง คุยโทรศัพท์นะครับ หรือว่านั่งสูบบุหรี่ตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผมก็จะเป็นมุมไว้ จิบกาแฟยามเช้านะครับ นั่งฟังเพลง นั่งเมาส์กันนะครับ มีเพื่อนมาก็จะมานั่ง เมาส์กันตรงนี้นะครับ ก็ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็เชิญนะครับ แวะมาอุดหนุนหมูกระทะนะครับ มานั่งชิล มุมใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุด นะครับนักขัตฤกษ์นะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ มาวันไหนได้กินทุกวันแน่นอนนะครับ เขาใครจะมานะครับ ก็ทักทายมาหาก่อนได้นะครับ สวัสดีครับ